อ่าสวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนการแต่งภาพเป็นภาพซ้อนภาพนะคะ แบบนี้เลยนะคะ โดยเราจะใช้โปรแกรม Photoshop นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะต้องมีภาพสองภาพเพื่อใช้ในการแต่งภาพ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างเป็นภาพสองภาพนี้แล้วกันนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เรามากดปลดล็อกก่อนเลย อันนี้นะคะ ทุกคนเห็นใช่ไหมคะ อ่า เรากดปลดล็อกก่อนเลยค่ะ แล้วเราก็มากดใช้เครื่องมือ Quick Selection Tool นะคะ เห็นใช่ไหมคะ อันนี้เนี่ย อันนี้ค่ะ แล้วเราก็ลากเลยนะคะ ลากลากลากตามที่เราต้องการที่จะซ้อนภาพเลยนะคะ แล้วพอลากเสร็จแล้วนะคะ เราก็กดที่ Control J เลยค่ะ เพื่อ Copy Layer นะคะ เดี๋ยวเราจะไปช้าๆกันนะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็มาสร้าง Background กันค่ะ ให้ Background เราเนี่ยเป็นสีขาวนะคะ แล้วเราก็กดภาพที่เราจะซ้อนเลยนะคะ เลือกภาพที่เราจะซ้อนแล้วก็ลากไปเลยค่ะ ลากแล้วก็กด Control T กด Shift ค้างไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ภาพมันมั่วนะคะ เราก็มากดเลือกที่ normal เห็นใช่ไหมคะ ตรงนี้อะค่ะ อ่า ตรงนี้เลยค่ะ normal เราก็กดเลือก แล้วมันก็จะมีให้เราเลือกนะคะ เราก็กดไปที่ light ที่นี้เลยนะคะ มันก็จะทับกันแล้ว นั่นก็คือซ้อนกันแล้วนะคะ อ่า ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะคะ เป็นภาพซ้อนภาพนะคะ ที่เราแต่งเมื่อตะกี้นะคะ สวยใช่ไหมล่ะคะ ไม่ใช่แค่สวยนะคะ แต่มันเท่ มันดูดีด้วยนะคะ เพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะคะ กับวิธีที่ได้สอนไปเมื่อกี้นะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่เข้ามารับชมแล้วก็รับฟังเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ
And her gold is not in her. She's a